สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้ก็มีบทสัมภาษณ์ คลิปสัมภาษณ์น่ารักน่ารักของน้องบิวกิ้นนะคะ จากทาง GQ Thailand ค่ะ เมื่อบิวกิ้นสัมภาษณ์บิวกิ้น
<laughs> คือสัมภาษณ์เองแล้วตอบคำถามเองค่ะ
เมื่อบิวกิ้นสัมภาษณ์บิวกิ้นจะป่วนขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีครับ ชาว GQ ทั้งหลายครับ ผมบิวกิ้นพุทธิพงศ์อัสสรัตนกุลครับผมแล้ววันนี้เนี่ยผมเนี่ยมีโอกาสที่ดีมากๆเลยที่ได้มาสัมภาษณ์คนคนหนึ่งครับเขาเป็นคนที่หล่อเท่แล้วก็พิเศษมากเลยผมรู้สึกว่าเขาเป็นไอดอลของผมเลยคุณบอกเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเทพบุตรมาจุติเลยครับ
แต่ น้องกินหล่อขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะ
ผมขอโอกาสแนะนำให้เขาแนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะครับผมอ่ะแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับผมสวัสดีครับผมบิวกิ้นพุทธิพงศ์อัสสรัตนกุล สุดยอดสุดยอด เรามาเริ่มที่คำถามแรกเลยครับผมจริงหรือไม่ที่คุณอ่ะเป็นคนที่จริงจังกับทุกเรื่องฮะไม่จริงครับผมจริงจังเฉพาะเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามันสำคัญแล้วก็รู้สึกว่าเราควรจริงจังกับมัน
อืม
โอเคฮะแล้วคำถามต่อไปคือจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ขี้น้อยใจ ผมว่าผมเป็นคนเป็นใส่ใจมั้งหมายถึงเวลาที่เรารู้สึกว่าเราสนิทใจกับใครหรือว่าเราให้ความใส่ใจกับเขาอะไรเงี้ยเวลาที่เราหวังดีกับเขาแล้วรู้สึกว่าเขาไม่ได้เห็นความหวังดีหรือว่าเหมือนกับว่าไม่ได้ทำตามที่เราเหมือนกับว่าอยากจะให้เขาเป็นอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่ามันก็มีบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าจริงๆมันืก็เป็นชีวิตของแต่ละคนนะใครแบบจะไปใช้ชีวิตยังไงก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะไรเงี้ย
อื ม อ ม อืม
นี่เป็นคำถามที่เรียกได้ว่าผมว่าคนน่าจะอยากรู้กันเยอะเหมือนกันว่าคุณมีเคล็ดลับหรือมีเทคนิคอะไรจริงอยากรู้ว่าปกติคุณรับประทานอะไรทำไมคุณถึงได้เกิดมามีรูปร่างหน้าตาสรีระที่หล่อและเท่และมีสไตล์ขนาดนี้
<laughs> คำแบบการแสดง
ไม่เคยชมตัวเอง
<laughs>
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าไม่น่าจะอยู่ที่อาหารนะน่าจะอยู่ที่เทพเจ้าสร้างผมมาให้มีหน้าตาใบหน้าแบบนี้มากกว่า แล้วคุณเหนื่อยไหมที่คุณเกิดมาแล้วหล่อขนาดนี้เหนื่อยไหมบอกผมหน่อยก็มีบ้างนะ เป็นธรรมดาครับผมก็เรียกได้ว่าเกิดมาก็อยู่กับสิ่งนี้มาตลอด ก็ต้องมีเหนื่อยบ้างนิดหน่อย มีคนชมตลอดก็ ต้องรับตลอดเลย
โอ๊ย
นี่ผมมาทำคอนเทนต์อะไร ถ้าคุณดีขนาดนี้คุณคิดว่าถ้าเกิดว่ามีคนจะมาสู่ขอคุณเนี่ยคุณจะเรียกค่าสินสอดเขาเท่าไหร่อ่ะ ผมว่าถ้า เอ๊ะแต่ผมเป็นต้องไปเป็นคนที่ให้สินสอดเขาสิใช่ไหมอ้าวนี่มันโลก 4.0 แล้วอาจจะมีผู้หญิงมาสู่ขอคุณก็ได้ไงอ้าวคุณคิดว่าคุณจะเรียกเท่าไหร่อ่ะ สินสอดของผมเนี่ยไม่รู้สิผมว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจมากกว่ามั้งคิดไม่ออกว่ามันแบบเท่าไหร่นะโอเคคำถามต่อไปนะครับผมคุณคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นนักแสดงเนี่ยวันนี้คุณจะทำอะไร ผมไม่ได้รู้สึกว่าการเป็นนักแสดงทำให้ผมเสียโอกาสในการใช้ชีวิตอะไรไปนะหมายถึงในด้านอื่นๆที่มันนอกจากงานในตรงเนี้ย
อืม
เราก็รู้สึกว่าเราก็ได้ทำมันครบและยังมีเวลาได้ไปเรียนได้เวลาได้ไปมีสังคมไม่รู้สิผมรู้สึกว่าสังคมเพื่อนที่อื่นๆการเรียนมหาวิทยาลัยหรือว่าชีวิตด้านอื่นๆอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเราอยากทำอะไรเราก็ได้ทำหมดแล้วก็เลยไม่รู้สึกว่าการเป็นนักแสดงมันแย่งโอกาสการไปทำอะไรของผมอะโอเคคำถามต่อไปนี่มันจะแฟนตาซีออกแฟนตาซีนี่นะฮะถ้าเกิดว่าคุณตื่นมาเนี่ยแล้วคุณแบบกลายร่างเป็นผู้หญิงผมยาวแต่ว่าก็ยังหน้าตาดีอยู่คุณคิดว่าสิ่งแรกที่คุณทำเนี่ยคุณจะทำอะไรครับตื่นมาเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับสิ่งแรกที่ทำก็ต้องแปรงฟันก่อนนะเพราะว่าเราจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเราก็ต้องแปรงฟันเพราะเราจะไม่ยอมให้ใครมาด่าเราว่าเราปากเหม็นครับคุณคิดว่าคุณเป็นคนแบบไหนเป็นแบบนี้ฮะ
อืม อืม
ไม่รู้ดิอธิบายไม่ถูกเหมือนกันก็ผมว่าหมายถึงผมว่ามันก็มีทุกมุมแหละหมายถึงทุกคนอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบแต่ละมุมไหนเป็นแบบไหนก็คนน่ารักแล้วกันเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วคุณคิดว่าช่วงที่ผ่านมาของชีวิตคุณเนี่ยตั้งแต่เกิดมาจนถึงตอนเนี้ยคิดว่าคุณใช้ชีวิตเต็มที่ยังจริงๆผมก็รู้สึกว่าเต็มที่นะหมายถึงณตอนนี้กับเวลาที่ตั้งแต่เกิดมาจนถึงตอนนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเราได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่เราอยากทำรู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ปล่อยเวลาผ่านไปพอมาถึงตอนนี้เรารู้สึกว่าตั้งแต่ที่ผ่านมานะรู้สึกว่าเต็มที่มาตลอดเวลาที่คุณต้องไป
อืมน่ารัก อืม อืม
อืม
เจอกับสถานการณ์ที่มันกดดันเนี่ยคุณมีวิธีการรับมือมันยังไงจริงๆผมเป็นคนที่เหมือนกับว่าเวลาที่เรารู้ว่าเราจะต้องไปเจอหรือว่าไปทำอะไรที่เราไม่เคยทำหรือว่ามันเป็นสิ่งใหม่สำหรับเราอะไรเงี้ยผมจะเป็นคนที่มีความโลภอยู่ประมาณนึงหมายถึงว่าเราจะแบบทำได้หรือเปล่าเราจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยซึ่งวิธีการลดความกดดันของผมอ่ะมันคือการเตรียมตัวจริงๆเหมือนกับว่าเราก็
อืม จริง อะไรที่แบบ กินไม่รู้มาก่อนจะโลกจริง
กินใช้คำว่าโลกนี่
จะพยายามศึกษาว่าเฮ้ย
โลก
นึกถึงผู้ชายอีกคนหนึ่งเลย
มันเป็นยังไงบ้างเราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างเราควรจะรู้อะไรบ้างก่อนที่เราจะไปทำสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยทำหรือว่าไปเจอสถานการณ์ที่อาจจะไม่เคยเจอมาก่อนอะไรเงี้ยคุณนี่เรียกได้ว่าหน้าตาดีแล้วก็คิวทองคิวเยอะด้วยการแบ่งเวลาของคุณเนี่ยต้องทำยังไงบ้างฮะก็ผมก็รู้สึกว่าจริงๆผมก็แบ่งเวลาได้ดีนะเพราะว่าจริงๆก็มีพี่ผู้จัดการอะไรเงี้ยคอยช่วยแบบจัดสรรเวลาให้ด้วยทั้งเรื่องของเหมือนกับว่าการเรียนก็พยายามจะขาดให้น้อยที่สุดเรื่องงานก็รับเต็มที่มีรูว่างจากการเรียนหรือว่ามีรูว่างก็คือรับตามที่เราอยากทำแล้วก็รู้สึกว่าเราเหมาะแล้วผมว่ามันก็จะมีเวลาว่างอีกอยู่ดีแหละกับการที่เหมือนกับว่าแบ่งไปให้ครอบครัวหรือว่าเพื่อนอะไรเงี้ยโอเคเรามาเข้า
<chuckles> อืม <chuckles> หน้าตาดีเนี่ย ไม่รู้อะ
part ความรักบ้างดีกว่าถ้าเกิดว่าคุณบิวกิ้นมีแฟนเนี่ยคุณบิวกิ้นจะเรียกแฟนว่าอะไรครับสมมติว่าชื่อนิรนามก็จะเรียกว่านิรนาม อ๋อแล้วถ้าแฟนคุณเนี่ยแต่งตัวแบบเซ็กซี่เลยแบบเดินมาแบบสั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 บมาเลยคุณชอบไหมจริงๆไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่รู้ดิแต่ผมก็รู้สึกว่าไม่ขนาดนั้นจริงๆแล้วแต่ผมว่าขึ้นอยู่กับกาลเทศะแล้วก็สถานการณ์มากกว่าถ้าไปทะเลหรือว่าไปอะไรอย่างเงี้ยเขาถ้ามันเป็นความสุขของเขาเราก็ไม่อยากจะไปฝืนความเป็นตัวเขานะเขามีความสุขที่เขาจะได้แต่งตัวแบบนั้นหรือว่าใช้ชีวิตแบบนั้นเป็นตัวเองแบบนั้นผมก็รู้สึกว่ามันดีที่สุดแล้วคุณคิดว่า
อืม อืม ใครหน้าแต่งตัวเก่ง
อืม
ตอนที่คุณอายุ30ปีคุณคิดว่าคุณจะเป็นยังไงแต่ผมว่าคุณหล่อแน่ๆอย่างหนึ่งคุณต้องเท่
ใช่
แล้วก็มี ตายแน่นอน จริงๆไม่ได้คิดฮะหมายถึงไม่ได้คิดว่าหมายถึงทางด้านของการทำงานตรงนี้ทางด้านอื่นๆอะไรเงี้ยไม่ได้คิดว่าโอ้โหวันหนึ่งเราจะต้องไปถึงจุดที่ว่าเราจะต้องประสบความสำเร็จแค่ไหนหรือว่าไปถึงจุดไหนใน part ของการแสดงหรือว่าใน part ของการทำเพลงอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าอายุ30แล้วก็คงเป็นคนที่ใช้ชีวิตในแบบที่แบบเราอยากจะใช้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราก็มีความสุขกับชีวิตณตอนนั้นอะไรเงี้ยวันนี้เรามีความสุขกับชีวิตแบบนี้ตอนนั้นเราอาจจะมีความสุขกับชีวิตอีกแบบหนึ่งคำถามสุดท้ายนะครับผมก็คุณบิวกิ้นมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนคลับที่น่ารักของคุณทุกคนไหมครับก็
อืม
ไม่ฝากอะไรมากครับก็ฝากใจแลกเบอร์โทรไม่ใช่ฝากซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอแล้วกัน part 2นะครับผมตอนนี้มีการปรับเรื่องของวัน on นิดหน่อยเดี๋ยวติดตามได้นะครับผมทางโซเชียลมีเดียของนาดาวบางกอกครับเป็นซีรีส์ที่เรียกได้ว่าซีรีส์ของคนที่มีรสนิยมผมก็ดูเหมือนกันผมชอบมากเลยนะคนที่เล่นเป็นนักแสดงนำเนี่ยเขาเรียกได้ว่าเก่งแล้วก็ไม่รู้จะหาคำอะไรมาบรรยายเลยครับผมพลาดไม่ได้ครับผม ครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการสัมภาษณ์นะครับผม
เกลียด
Q&A กับคุณบิวกิ้นนะครับผมก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับผม GQ Thailand ฉบับเดือนมีนาคมนะครับผมอย่าลืมนะครับ
นี
อื
่
ม
หล่อเนอะ
หล่อแล้วเขาหล่อขึ้นด้วย
เออ เออ เขามีบุคลิก
อืม
ที่ดี
ที่ดีจริง
อืม
อย่าเพิ่งฮะอย่าเพิ่งกดปิด
เออ
กด subscribe ก่อน
<laughs>
<laughs>
ครับตามนี้ครับ
<laughs> โธ่
เนอะ อายุ30กินต้องหล่อมากแน่ๆเลยอะ
คือเขาที่น้องพูดอะหมายความว่าก็มีความสุขกับณช่วงจังหวะชีวิตนั้นอืม
ถูก เมื่อตอนนี้เราอาจจะมีความสุขกับการทำอย่างนี้แต่พออีกช่วงวัยหนึ่งเราอาจจะแบบไม่มีความสุขแล้วก็แบบไม่ไปหาอย่างอื่นที่มีความสุขกันทำต่อไปอย่างที่เราบอกว่าทุกคนควรได้รับความสุข
ใช่ อืม ใช่ค่ะ
แบบที่ตัวเองอยากจะมีความสุขนี
แล้วสิ่งที่น้องพูดมาเหมือนน้อง
่
เหมือนน้องอวยตัวเองแต่คำอวยนั้นนะมันคือเรื่องจริงสำหรับเรานะมันต้องบอกเขาหล่อเขาหล่อขึ้นน้องหล่อขึ้นจริงๆเออน้องหล่อขึ้นจริงๆแล้วคือแบบ
เราขึ้นจริงเราขึ้นจริง เราเป็นซีรีส์ที่ดีก็ดีจริงนักแสดงดีจริง
ดีจริงเขาแล้วนักแสดงมีคุณภาพจริงๆ
ก็จริง
จริงคือเราอะพูดกันตลอดว่าซีรีส์แปลรักอะมันควรได้รับรางวัลอะไรสักอย่างแล้วคือเรื่องนี้อะที่พี่บอสที่วันก่อนเขาไปรับกันอะคือได้รางวัลเยอะมาก
อืมอ่า จากหลายๆเวทีแล้วก็เริ่มทยอยได้อือฮึ
ซึ่ง จากใช่ คือมันก็สมควรที่จะเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
อืม ก็ติดตาม part 2กันต่อไป
ค่ะ
สำหรับบทที่คุณบิวกิ้นสัมภาษณ์คุณพุทธิพงศ์
<chuckles>
<laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คราวหน้านะคะนี่ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ